ติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวจากภาคพลเมืองกันบ้าง โดยเฉพาะจับตาพื้นที่ภาคอีสาน เมื่อวานนี้ สิบ ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญ นอกจากผู้คนที่พูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในภาคอีสานเขามีการจัดกิจกรรม Isaan People Forum ค่ะ มหกรรมประชาชน สิทธิรัฐธรรมนูญ และชีวิตของคนอีสาน งานนี้จัดขึ้นที่บริเวณประตูเมือง และก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ขอนแก่นนะคะ ชมบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ นักข่าวพลเมืองซาวอีสานของเราลงพื้นที่รายงานภาพนี้นะคะ มีเครือข่ายนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเข้าแลกเปลี่ยนประเด็นนี้หลายเรื่องนะคะที่เขาคุยกันผ่านเวทีค่ะ หลายเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับรัฐธรรมนูญ คุยกันถึงผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชน สิทธิชุมชน และสิ่งแวดล้อม จากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ เพราะว่าตอนนี้อีสานมีหลายโครงการที่ผู้คนถกเถียงกันว่าไปกระทบสิทธิชุมชนนะคะแล้วก็มีเวทีสาธารณะส่งเสียงจากประชาชน สิบสาม ประเด็นสำคัญ เดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละประเด็น หนึ่งคือการขยับวาระในอาเซียน โดยกลุ่มอาเซียน People Forum ค่ะ สอง เขามีกิจกรรมเวิร์กช็อปรัฐธรรมนูญโดยเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญ มีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับสิทธิเกษตรกรโดยสมัชชาคนจนนะคะ มีกิจกรรมขนส่งมวลชนสาธารณะโดยสมาคมผู้บริโภคจังหวัดขอนแก่นมีคุยกันถึงอำนาจในผังเมืองกับรัฐธรรมนูญค่ะ โดยขบวนสภาริมรางเมืองขอนแก่นด้วย แล้วก็มีการพูดคุยถึงการกระจายอำนาจชุมชนท้องถิ่น โดยสถาบันพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชนค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีการพูดคุยกันเรื่องของประเด็นโลกเดือดโลกรวนนะครับโดย Greenpeace ประเทศไทยครับมีการพูดถึงตัวตนของเรากับรัฐธรรมนูญโดยกลุ่มเฟมินิสต์ปลาแดกครับเรื่องของสิทธิผู้ต้องขังที่หลากหลายทางเพศกับการรับรองอัตลักษณ์โดยมูลนิธิความหลากหลายทางเพศภาคอีสานป่าไม้ที่ดินโดย Landers และเครือข่ายปฏิรูปที่ดินภาคอีสานนะครับมีการพูดคุยกันเรื่องของระบบการศึกษากับรัฐธรรมนูญโดยเครือข่ายเยาวชนจังหวัดขอนแก่นพูดคุยกันเรื่องโขงเลยชีมูลโดยคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคอีสานนะครับและมีการพูดคุยนะครับในประเด็นเรื่องของการจัดการทรัพยากรในอีสานโดยโครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านทรัพยากรแร่นะครับ
เป็น สิบสาม ประเด็นจาก สิบสาม เครือข่ายที่ขับเคลื่อนในงานนี้เมื่อวานนี้นะคะ ในวันรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่ของคนอีสานเลยค่ะ ประเด็นทั้งหมดเครือข่ายนักปกป้องสิทธิมนุษยชนที่เข้าร่วมกิจกรรม ยืนยันว่ามีความเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ ปัจจุบันมีการละเมิดสิทธิชุมชน ชุมชนขอมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ก็ถูกกีดกันมาโดยตลอด ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เราใช้กันอยู่คือฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เครือข่ายภาคประชาชนภาคอีสานจึงมองว่ามีความจำเป็นต้องปรับแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพื่อให้เกิดประชาธิปไตยที่ประชาชนไม่ถูกละเมิดสิทธิ์ และขณะนี้มีการขับเคลื่อนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะ
เราเป็นคนที่ได้รับผลกระทบ ถ้าผังเมืองมาจากประชาชนที่ว่าได้รับความเดือดร้อนจริง ๆ เราก็ต้องเขียนให้ตัวเรามีส่วนร่วมอยู่แล้วค่ะ อันนี้พี่พี่โยคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าเราจะให้คนที่อยู่บนห้องแอร์ใครก็ไม่รู้ที่ว่ามาลากมาร่างรัฐธรรมนูญให้เรา เขาก็จะเขียนเขียนเพื่อของเขาเอง เขาไม่ได้มองเห็นความเดือดร้อนของประชาชน พี่โยถ้าสมมติพี่โยได้เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าประชาชนรากหญ้าได้เข้าไปมีส่วนร่วม อยากให้ร่างใหม่ที่ให้มีประชาชนรากหญ้าเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญ และไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นของคนไทยทุกคน พี่โยตอนนี้พี่โยคิดว่ามันไม่ใช่ค่ะ
ที่เฮาเฮ็ดมานี่เฮาบ่ได้เฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียว นี่คือเป็นการรณรงค์ บอกทุกคนให้มีส่วนร่วมเฮาพยายามดึงหน่วยประชาสัมพันธ์กับพี่น้องมานี่ สองสาม ปีเรื่องเฮ็ดกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ เฮาพยายามเข้าไปหาพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานคร เฮาก็พยายามรณรงค์ให้พี่น้องได้เข้าใจว่าเจ้าเห็นด้วยข่อยบ่กฎหมายรัฐธรรมนูญของข่อยนี่ข่อยเฮ็ดมาจังซี่จังซี่เขียนแบบนี้นี่แม่นถูกเจ้าจะถูกใจเจ้าบ่หรือบ่ถูกตัวใดเจ้าควรสิแก้หรือบ่แก้จังซี่นะคือให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะเฮาจะร่างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันสมบูรณ์ โดยเฮามีภาควิชาการเขามาร่วมนักกฎหมายเขามาร่วม มันก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่คล้ายๆกับว่ากฎหมายตัวนี้เพื่อให้เฮามีสิทธิส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรร่วมกันกับเขา
การมีรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนจะทำให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เป็นเจ้าของนะคะมีส่วนร่วมในการจัดการประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ในพื้นที่ภาคอีสานคุยกันเยอะ